สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เราอยู่ที่ MCC Hall The Mall นครราชสีมานะครับ มีงาน Money Expo 2023 มีน้องออมสินจากธนาคารออมสินมาให้การต้อนรับอย่างน่ารักหน้าตาดี ใครๆก็อยากเซลฟี่ด้วย โอ้ยน่ารักจังเลย Money Expo
พี่เขาต้องย่อขา
แน่ โอ้ยน่ารักจังเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เราอยู่ที่งาน Money Expo 2023 ที่ The Mall นครราชสีมานะครับธนาคารกรุงศรีมีน้องหมีออกมาต้อนรับอย่างน่ารักนะครับ ใครมากรุงศรีต้องเห็นหมีทุกคน
ดีใจเหมือนกันนะ
โอ้น่ารักจัง
รอบหน้าสั่งเป็น
กรุงศร
power bank ดีกว่านะฮะโอเคครับเอาเป็น
ี
notepad นะฮะ ไม่น่าทำให้คาดหวังเลยผิดหวังเลยนะครับผมแผ่นรับไปเลยฮะนี่ เก่งสุดๆเลยนะครับผม และต่อไปนะฮะเราขอสักประมาณ5 5ฮะ
อะไรวะ
ได้5อยู่
กาแฟเย็น
เอา 6ครับ6เร็วฮะเอาให้เกิน8 ไปก่อน
กาแฟเย็น โอวัลตินเย็น
เอา 7ครับ7ฮะ
โกโก้เย็น
8ครับ8เร็วแม่เอา 9แล้วครับ
ชานมเย็น ชานมเย็น
เอา10แล้ว
โอเยโอเลี้ยงโอเลี้ยง
โอ้ย 11แม่เร็วโอ้ยยั่วเหรอฮะแม่เร็ว
โกโก้เย็น
อ่ะก็12โอเคหมดเวลาฮะโอ้โหแม่แล้ว20 วินาทีแล้วนะอีก10 วิ8 8อะไรทอดอีกแม่เร็ว เร็วเร็วฮะ8คำเองคุณแม่เร็วเร็วฮะแม่8คำเร็วฮะหมดเวลาฮะโอ้โห8คำคุณแม่บอกยากตรงที่เราบิ้วเนี่ยแหละ8คำ
เองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ชีวิตเรามีความสุขแบบยั่งยืน ทุกอย่างที่คุณเห็นอยู่ที่บูธไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆค่ะ พอจบไม่ว่าใช้งานในปีนี้จบทั้งปีแล้ว
Okay. Yeah.